สวัสดีครับ ผมช่างมอสบางนาครับ รับติดตั้งไฟหน้า Giorno ครับ Bi-LED projector นะครับ อันนี้มาให้ดูโคมที่เตรียมส่งลูกค้านะครับ 5 โคมนะครับ อันนี้ โคมที่ทำแล้วนะครับ อันนี้ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ปิดฝานะครับ ไม่มีการตัดต่อท้ายโคมนะครับ วายเข้าปลั๊กเดิมนะครับ ก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่สั่งไปก็จะมีชุดปลั๊กนี้ครับ อันนี้เสียบเข้า ท้ายโคมนี้นะครับ ฝั่งนี้ เสียบเข้ากับตัวรถนะครับ ปลั๊กเดิมของตัวรถ ส่วนหัวนี้ ก็ไปเสียบกับ สวิตช์ auto stop เดิมนะครับ ฝั่งขวา ก็ถอดปลั๊ก auto stop เดิมแล้วก็เอานี้เสียบเข้าไปเลยครับ มันจะมีฝั่งอยู่ครับ ด้านเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เซตนี้ก็ 2,500 บาทครับ ส่วน โคมนี้ นะครับ คือโคมที่ยังไม่ได้ปิดฝานี่ให้ดูก่อนนะครับ ว่าไม่ปิดฝายังไง คือผมจะใช้วิธีการเปิดฝาหน้านะครับ เปิดฝาหน้าทำนะครับ แล้วก็บิวแล้วก็ ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็วางเข้าปลั๊กเดิมนะครับ ไม่มีการตัดต่อ เพราะฉะนั้นลักษณะโคมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ปรับได้เหมือนเดิม ปรับที่ตัวสกรูตัวเบอร์ 8 เหมือนเดิมนะครับ ที่มากับรถ ครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ช่างมอสบางนาครับ